ครับวันนี้เราออกเดินทางจากบ้านนะครับ ตั้งแต่ตี 5เลยนะครับ เพื่อจะเดินทางไปทำบุญนะครับ แล้วก็ร่วมเล่นสงกรานต์นะครับ ครับเราจะพาทุกคนนะครับเดินทางนะครับโดยทางมอเตอร์เวย์นะครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ช่วงเทศกาลนี้ก็ อาจจะไม่ได้เสีย ด่านค่าผ่านด่านนะครับ ครับแล้วก็ชมความสวยงามนะครับของ เขาเรียกว่าวิวข้างทางด้วย ไปกันเลยครับ เข้าสู่พนัสนิคมแล้วนะครับ พนัสนิคมของเราเนี่ยครับก็เป็นอำเภอ หนึ่งนะครับที่เก่าแก่ของ จังหวัดชลเนาะก็ ที่มีชื่อเสียงก็คือจักสานนะทุกคนแล้วก็เป็นเมืองพระรถเมลีด้วย แล้ววันนี้นะครับวันที่ 14 นะครับเป็นวันไหลนะครับ วันไหลสงกรานต์ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับ ครับทางออกหมายเล ข 8 นะครับ พนัสนิคม ครับเรามาถึงแล้วนะครับอำเภอพนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะครับชม ว่าเขาจัดงานกันยังไงนะครับ เช้าๆนะก็ชม บรรยากาศตอนเช้าก่อนนะก่อนที่ว่างานวันไหลเนี่ยเขาก็จะจัดช่วงบ่ายๆเนาะ วันนี้นะครับฝนก็ตั้งเค้ามาแล้ว ไม่รู้วันนี้จะชุ่มฉ่ำไหมเล่นน้ำกัน แบบชุ่มฉ่ำหรือเปล่า รอลุ้นกันนะครับ ว่าฝนจะตกไหมช่วงวันไหลนะครับ ที่พนัสนะครับ นี่นะครับ เมืองพระนัสบดีนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ ของชาวพนัสนิคมนะทุกคน ก็จะเป็นเมืองจักสานนะที่ว่าขึ้นชื่อทุกคนแล้วก็เป็นเมืองพระรถเมรีด้วย ไปกันครับเราพาทุกคนชมเมืองพนัสนะครับ จะดูตอนเช้าๆนะว่า เขาจะมาตั้ง ซุ้มขายของกันแล้วยังนะครับ ช่วง รอต้อนรับรอนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นสงกรานต์กันนะ นี่นะครับแม่ค้าก็มาจับจองพื้นที่กันนะครับ เป็นบางส่วน นะครับขันน้ำ <laughs> ปืนฉีดน้ำครับปืนฉีดน้ำนะ แป้งดินสอพองนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นรถที่ว่าเขาจะมาจองพื้นที่กันนะ เช้าๆนะครับเป็นบรรยากาศนะครับของร้านค้าที่ว่าเตรียมจับจองกันละ ตำรวจก็มีมาตรวจด้วยนะว่า แม่ค้าเอาอะไรมาจำหน่ายบ้างนะ นี่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น พื้นที่รวมคนนะครับที่มาเล่นสงกรานต์กันนะครับ อาจจะมีทั้งอันนี้ซอง ใส่โทรศัพท์นะครับกันน้ำ นี่นะครับบรรดาปืนต่างๆนะทุกคนก็ฉีดน้ำนะก็สามารถเลือกได้เลย เส้นทางของ อันนี้ก็เป็นตัวอำเภอพนัสนะครับ ก็ ทุกคนก็นะครับเตรียมพร้อมนะครับรับนักท่องเที่ยวแล้ววันนี้เป็นวันไหลนะครับ ก็จะเป็นประเพณีที่ว่า คนพนัสนิคมเขาก็จะ รู้นะครับ แล้วก็จะเตรียมตัวนะครับเพื่อที่ว่าจะรอ การเล่นสงกรานต์นะครับ เป็น ความสนุกสนานของ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ1 ปีก็1 ครั้งนะครับ ครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปไหว้บรรพบุรุษก่อนนะครับ
มันบนยังไงกันแน่นี่
แรงเอาเวียนฝาถูกแล้ว
เอาพอดีนะเอาไว้ทางนู้นแล้ว
อ้าว
โอ้
โอ้ยมะม่วงเยอะจังเลย
มะม่วง เป็นสวนเลย
เป็นยังไงชอบกินม่วงไหม
ชอบกินมะม่วงชอบกิน
อุ้ย
ปลามันทาง
วิวต้นสัก
ต้นสักสุต้นใหญ่แล้วนะครับเนี่ยเนาะตัดได้แล้วเนี่ยเนาะโหต้นใหญ่จังเลยอ่ะ
ต้นใหญ่นะเอาไว้ผม ได้ ไป ที่งานนอกสวยสวย
วิวสวยจังเลยเนาะ
ใช่ก็บอกว่าจบ
วิวหุบฟ้า
ฟ้า คืน
การไหม
วันนี้ไปเล่นสงกรานต์ไหมครับ
วันไป
ไปเล่นสงกรานต์พนัสนิคมกันเนาะวันนี้วันไหล 14 เมษา68
ใช่ ใช่
เตรียมอะไรไปบ้าง
นี่เตรียมอะไรไปบ้างไหนไหนดูสิมีอุปกรณ์อะไรหนู ไหมโอ้มีปืนฉีดน้ำ
ใช่ก็มีเรื่องด้วย
ใส่แว่นใส่แว่นดิลูกใส่แว่นแล้วก็ถือปืน action
เอาไปฉีดใครเอ่ย
สาว
เจ๊คนอื่นได้แต่ว่า
ฉีดคนอื่น
โอเคนะครับเราจะ
ไหนไหนลองทำท่าปีนฉีดน้ำฉีดเพื่อนๆโอ้
โอเคเราจะเดินทางไปนะครับวันไหลพนัสแล้วทุกคน
ยเล่นน้ำใส่น้ำ
แต่ว่ามีปืนออกมาดู ออกมาด้วยแต่ว่าเสียไปหมดเลย
เปียกหมดเลย
ใช่เลย แล้วผมตกเอาไปให้มาไปสงกรานต์ มาไปให้ม้าอะไรกันเดีย
โอเค
สงกรานต์
พูด
มีทุ่งอ้อยไปปลูก
เอาไปปลูกอุ้ย
อุ้ย
เป็นอ้อยพันธุ์ครับ
ไม่มี
รถกระบะ
แล้วก็
นะใช่รถกระบะไหมหนูลองดูดิ
ใช่
ใช่แต่ว่าไม้ไม่ใช่ ก็ไปกันหน่อย
โอเคพอ ครับสวัสดีครับเรามาถึงแล้วนะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับวันไหลที่อำเภอพนัสนิคมนะครับ วิทยาพาเที่ยวพาทุกคนมาสนุกสนานนะครับช่วงวันสงกรานต์นะครับ 2568 นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับไปชมนะครับความสนุกสนานนะครับตามมาเลย นี่นะครับเทศกาลสงกรานต์ของเรานะครับปะแป้งกันนะทุกคน ร่วมสนุกสนานนะครับ ครับเริ่มต้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับ 14 เมษายนนะครับ ครับเราก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ วันไหลนะครับ แล้วก็คนที่เล่นสนุกสนานเต้นกันนะครับ ทุกคน เทศกาลสงกรานต์นะครับ ที่พนัสนะครับ รถก็ติดเลยนะครับ ทุกคนเนาะก็ ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงจุดหรือเปล่าแต่ก็ จะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นการคนนะครับก็พากันมาครับนั่งกระบะมาเพื่อเล่นสงกรานต์กันนะครับ ความสนุกสนานนะครับทุกคน ครับเราก็จะคงจะไปไม่ถึงนะครับ ทุกคนก็จะขอออกตรงบ่อทองเนาะ ก็เก็บภาพให้ทุกคนนะครับ ร่วมสนุกนะครับวันสงกรานต์นะครับ นี่นะครับทั้งรถพ่วงก็มีทุกคน รถพ่วงนะครับรถปิกอัพนะครับขนคนมานะ เต้นโชว์หน่อย <laughs> เรามาเจอนะครับ คนที่บ้านนะกำลังเล่นสงกรานต์กันนะครับทุกคนนี่ขนาดออกก่อนเรานะทุกคนก็ยังมาเจอกันจนได้ <laughs> บรรยากาศทุกคนนะครับ ชมสงกรานต์นู่นนะครับนู่นนะครับโน่นนะครับ แก๊งเราอยู่นู่นนะ แก๊งเราอยู่นู่นนะครับทุกคน โอเค โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยจำไม่ได้ ครับเก็บภาพความสนุกให้ทุกคนได้ชมนะครับ นี่ครับฉีดไปเลย <laughs> ฉีดเลยฉีดเลย สนุกสนานครับทุกคนนะครับ มดเอ็ก
ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์อะไรอะซุปเปอร์แมนมุดเอ็ก
มดเอ็ก เออใช่มดเอ็กเล่นสงกรานต์ด้วยครับทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนก็มาเล่นร่วมเล่นสนุกกันนะครับเทศกาลวันสงกรานต์นะครับทุกคน ใครอยากจะเล่นเยอะๆก็ลงเดินนะทุกคนแต่ว่าจักรยานยนต์ก็จะ สามารถไปได้ตลอดนะครับแต่สำหรับรถยนต์นะครับก็ รอสักนิดนึง ก็ใครมีถังน้ำนะครับก็พากันมานะครับแล้วก็เจอกันที่ไหนก็เป็นการที่ว่า ส่งความชุ่มชื่นให้กันและกันนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยของเรา การแป้งมาแล้วนะครับเดินมาทุกคน ใครต้องการแป้งบอกได้นะเปิดกระจกบอกได้เลยครับผม ครับนี่นะครับความสนุกสนานนะครับทุกคน อ้าวเดินตามไปแล้วครับคนนั้นครับ นี่นะครับก็ทำให้นะครับรถเป็นสภาพแบบนี้นะสำหรับวันไหลนะครับ สงกรานต์พนัสนิคมนะครับ ซื้อหมวกมาซื้อ เนี่ยครับพอทุกคนนะครับ ก็เรียกว่าสามารถมาซื้อดินสอพองได้ซื้อหมวกได้ซื้อปืนได้เนาะทุกคนปืนฉีดน้ำนะครับ ก็จะมีบริการให้กับผู้คนที่มาเล่นสงกรานต์ตลอดทางเลยนะครับ โอเคได้เลยได้เลยทุกคนครับสาวๆครับ โอ้นะครับวันนี้นะครับก็สนุกสนานกันเต็มที่นะครับ ดูนะครับโอ้โหกลุ่มๆนะครับโอ้โหไม่เห็นหน้าเลยเพื่อนๆทักทายหน่อยครับทุกคน โอ้แป้งเต็มเลยนะครับ เราก็จะทำการเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับวันนี้นะครับก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะครับวันไหลพนัสนะครับ รถติดกันหลายๆกิโลเลยนะครับแล้วก็ทุกคนก็มาร่วมสนุกกันแบบสนุกสนานมากเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหสาวๆโดนปะแป้งกันไม่หยุดหย่อนเลย เราเลี้ยวนะ อันนี้เซเว่นดีกว่า นู่นนะครับเต้นแดนกันอยู่นะครับโอ้ยทุกคนสนุกสนานมากเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับทุกคนนะ คนเยอะขนาดนี้นะครับวันไหลนะครับพนัสนิคมนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็วิทยานะครับก็พาทุกคนมา ชมนะครับวันไหลพนัสนะครับก็สนุกสนานมากเลย
ค่อย
โอ้ย นะครับ โอ้นี่นะครับแต่ละสายแต่ละสายนะครับก็ พากันมานะครับ มารวมตัวกันที่พนัสนิคมนะครับ รถนะครับก็เปิดเครื่องเสียงกันสนุกสนานเลย กันครับชุ่มฉ่ำครับชุ่มฉ่ำครับ ได้มาไหล ที่พนัสนะครับก็ สนุกสนานเลยนะครับทุกคนเขาก็ เนาะนานๆเราจะได้มาเขาเรียกว่าบ้านเกิดนะครับพนัสนิคมก็เป็นอีกแหล่งที่ว่าเป็นเมืองเก่านะครับแล้วก็มีการเล่นสงกรานต์วันไหลวันที่14เนี่ยก็เป็นประจำนะครับ